ขอเดชะฝ่าองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปรกรผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพทหารมหาเล็กรักษาพระองค์ทหารรักษาพระองค์และทหารทุกหน่วยทุกเหล่าทัพขอพระราชทาน พระบรมราชวรโรกาสถวายสัตย์ปฏิญาณต่อไปนี้ให้ทหารถวายคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้าขอเดชะฝ่ะาละองธุลีพระบาท,อบอทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพนเอกธนท์ปิปมาภกรขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่าขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าจากัจากยอมตายจักยอมตายเพื่อรักษาไว้เพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพซึ่งพรระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าข้าพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าจักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละองธุลีพระบาทจนชีวิตหามตไม่ข้าพระพุทธเจ้าจา, exactly จากเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติสั์ยดยด <Aww. S 1> ของทหารรักษาพ,าพระองค์ทั้งจากปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหาหรือไทยของใต้ฝ่าละองธุรีพระบาททุกประการ,ารด,าด้วยกล้าวด้วยกระหมอ่อมขอเดชะด